ตอนแรกร้องไม่รู้ครับไม่รู้รู้แค่สำเนียงพูด
เวลาพูดรู้เลย
เพราะว่าสำเนียงพูดเขาเฉพาะตัวมากคนในวงการแล้วติดพูดแบบสำเนียงอีสานนะ
ไม่เขาเขาบอกให้ช้าๆหรือพูดเนิบๆเขาบอก
บอกแล้ว
โอเค
ห้าสี่สามสอง
โอเคคนสุดท้ายครับน้องใหม่ในรายการร้องข้ามกำแพงยืนหน้ากำแพงนี่ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่าสายตาพวกพี่แต่ละคนแล้วดูไม่เป็นมิตรเลย
คนไหนที่เราคิดว่าเราจะสามารถเชื่อใจเขาได้บ้างที่นั่งอยู่เจ็ดคนตรงนี้
ผมว่าพี่โมเนี่ยแหละเพราะว่า
พี่โมได้
เราดีลกันไว้แล้วว่าเราจะจริงใจต่อกันสัญญาลูกผู้ชาย
น้องคิดถูกครับ
ทำไมมันมีตะกุกตะกักอะเมื่อกี้พี่
ดูไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่แล้วพี่ต้องเตล่ะ
ช่วยผมได้ไหมครับ
เขาเป็นคนไม่โกหกนะ
เชื่อครับจากเมื่อกี้
คือผมว่าเขาคงคิดแหละคิดจะโกหกแต่ไม่ทันเว้ยเออมันการได้คำใบ้ครับง่ายๆน้องใหม่ในรายการจะไม่ต้องเล่นเกมเดี๋ยวเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดแปดแผ่นป้ายให้เลือกมาสี่แค่นั้นเองหมายเลขแรกคือหมายเลขอะไรครับ
เอาเป็นหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปด
เป็นเลขโชคดี
อ่าเป็นเลข lucky number ของเราด้วยเปิดครับสองห้าสี่หกครับ
วิ
สองห้าสี่หก
ปี
ปีเกิดเหรอ
ปีเกิด
ผมเกิดสี่หก
น้องเกิดสี่หก
รุ่นเดียวกับภูวิน
โอ้เป็นไม่ได้
อ่ะรุ่นเดียวกันหมายเลขต่อไปครับ
เอาหมายเลขหนึ่งแล้วกันครับ
หมายเลขหนึ่งเปิดครับทาสแมวเลี้ยงแมวอย่างแน่นอนแปลไปทางอื่นไม่ได้เลย
โอ้ถ้านึกไม่ออกเลยสี่หกแล้วทาสแมวยังนึกไม่ออก
ยังไม่มีนะ
โฟกัสจิรกุล
โฟกัสจิรกุลครับทาสแมวและสองห้าสี่หกเกี่ยวอะไร
อาจจะเป็นปีละคร
เป็นปีที่หนังดังเปล่า
ดัง
ใช่ป่ะ
แฟนฉัน
ไปต่อครับแผ่นป้ายที่สามครับ
เอาเลขสี่แล้วกันครับ
หมายเลขสี่เปิดครับ เสือ
ปีเสือเกิดปีเสือ
ปีเกิดปีเสือ
แต่ปีเกิดผมไม่ใช่ปีเสือ
เกิดสองห้าสี่หก
ใช่เป็นปีปีแพะ
ปีแพะ
โหรอบนึงเลยผมก็ปีแพะ
อุ้ยบอกอายุเลยพี่มิว
โอ้มิวเลี้ยงรอบนึงเลยแล้วพวกกูล่ะไม่ต้องพูด
ไม่เหลือ
โอ้เสือ
แอนนาเสือ
แอนนาเสืออาจจะไม่ใช่ปีก็ได้
น้องทิกเกอร์ป่ะน้องทิกเกอร์
น้องทิกเกอร์ครับอ่าใช่
คิดว่าไงเสือ
เขาน่าจะเลี้ยง
เลี้ยงเสือ
ทาสแมวทาสแมวกับเสือ
เขาเป็นทาสแมวเลยเลี้ยงเสือไว้แมว
ตระกูลเดียวกันไงครับ
อ่ะถูกถูก
อันสุดท้ายเอาเลขห้าแล้วกันฮะ
หมายเลขห้าเปิดครับแผ่นป้ายสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้
แอร์ภัทธิลาเคยร่วมงานกับแอร์
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก no
เออ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กปีสี่หกป่ะ
มันมีสองรุ่นหรือเปล่าสตรอเบอรี่อะใช่ไหม
มีหลายรุ่น
ถ้าสตรอเบอรี่มีใครบ้าง
ยิปซี
พี่พี่มีน
ยิปซีเลี้ยงแมวไหม
ออมสุชา
ออมสุชา
แต่นั้นเขาเลี้ยงเลี้ยงหมา
ผมรู้แล้วครับ
ครับ
ครับ
เสือเสือเมื่อกี้
ครับ
เขาเล่นหนังอังกอร์ครับ เรื่องอังกอร์ครับที่ว่าโมหนึ่งโดเด็ดโอ้งะ เสือ เสือไง
ใช่ใช่ใช่
บางครั้งบางครั้ง แค่บางครั้งพี่กันแค่บางครั้งโอเค
โอเค
ตอนแรกกับผมแอบคิดด้วย choice เพลงด้วยคีย์เพลงที่
เพลงนี้ใครเลือกเราหรือหลังกำแพง
หลังกำแพงเลือกครับ
เขาเป็นคนเลือก
แล้วตอนแรกเราก็แบบอุ้ยด้วยคีย์เนี่ยน่าจะต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย
จากคีย์ที่เลือกน่าจะเป็นผู้หญิง
จริงๆแล้วอีกคนหนึ่งที่นึกถึงก็คือวง โฟร์อีฟ ที่อายุแบบใกล้ๆกัน
อ่าโดย generation อันนี้คือแปลว่าเราหยิบคำใบ้คือสอง สองห้าสี่หกมาใช่ไหมโอเค
ใช่
โฟร์อีฟ ใครเลี้ยงแมว เพราะคำใบ้จากรายการคือคำใบ้ที่เชื่อได้อยู่ว่าเราวิเคราะห์ได้ถูกทางหรือเปล่าเพลงที่ใช้คือเพลงอะไรครับ
วัดปะล่ะ
เพลงก็ใช้เพลง โฟร์อีฟ ครับ
เพลงเพลงเขาแบบ
หรือว่าเขาสับหลอก
เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ครับก็เป็นไปได้เขาอาจจะมาเองก็ได้ก็เป็นไปได้เพลงวัดประหลาดจาก โฟร์อีฟ ครับในเวอร์ชันของภูวินและนักร้องหลังกำแพงคนสุดท้ายครับปรบมือ
ใครเลี้ยงแมวบ้างท่านแมว
แทบไม่รู้จักคนเลี้ยงแมวเลยผมรู้จักแต่คนเลี้ยงหมา
พี่สี่เลี้ยงปะ
นี่พี่ไม่เออพี่เลี้ยงพี่ชอบแมว
ไอ้โจลินก็เลี้ยงแมว ใช่ใช่ครับ
อ่ะเพลงมาได้เลยครับในภูวินซ้อมนิดหนึ่ง
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร แต่ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง
หลังกำแพงหมายเลขสามพร้อมแล้วช่วงหน้ากลับมาเล่นกัน